พัฒนาความรู้ จากในตู้ลูกโป่งนะคะ จะมีลูกโป่งอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีลูกโป่งอยู่ทั้งหมด เก้า ลูกนะคะ และ ปาไป แตกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ลูก ลูกโป่งแตกไปสี่ลูก จะเหลือลูกโป่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นแสดงว่าเมื่อเรามีลูกโป่งอยู่ทั้งหมด เก้า ลูก และเราปาแตกไปทั้งหมด สี่ ลูก เราจะเหลือลูกโป่งทั้งหมด ห้า ลูกนั่นเองค่ะ หลังจากนี้ครูขอแนะนำให้เด็กๆนำลูกโป่งมาใส่ในกรอบสิบค่ะ ในกรอบสิบนี้นะคะ เราจะมีลูกโป่งอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า วงกลมทั้งเก้าอันนะคะ แสดงถึงจำนวนลูกโป่ง เก้า ลูกค่ะ ถ้าเราทำแตกไป ให้เราขีดกากบาทนะคะ ทับลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ลูกโป่งแตกไปทั้งหมด สี่ใบ เราสามารถนับลูกโป่งที่เหลือได้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือลูกโป่งอยู่ทั้งหมด ห้า ลูก เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ เก้า ลบกับสี่ เท่ากับห้านั่นเองค่ะ คือมีลูกโป่งทั้งหมด เก้า ลูก ทำแตกไปสี่ลูก เหลือลูกโป่งที่ยังไม่แตกอยู่ ห้า ลูกนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ มีพินโบลิ่งอยู่ สิบ อัน ล้มไป ห้า อัน เหลือพินโบลิ่งที่ยังไม่ล้ม ห้า อัน เราสามารถเขียนกรอบสิบได้ดังตัวอย่าง ตามภาพนี้นะคะ และให้เด็กๆนะคะ กากบาทจำนวนที่ล้มไป นั่นก็คือ ห้า อันนั่นเองค่ะ จะเหลือพินโบลิ่งที่ยังไม่ล้มอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า อันนั่นเองค่ะ เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า สิบ ลบ ห้า เท่ากับ ห้า นั่นเองค่ะ
เรื่องการหาผลลบโดยใช้กรอบสิบ ให้เด็กๆนะคะโยงเส้นจับคู่ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวคุณครูขอดูที่กรอบสิบอยู่ก่อนนะคะ กรอบทางด้านขวามือนะคะจะมีทั้งหมดสิบช่องค่ะ ในนี้บอกอะไรเราบ้าง อันนี้เรามีวงกลม วงกลมที่โจทย์ให้มานะคะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด วงกลมนะคะมีทั้งหมด เจ็ดค่ะ ให้เด็กๆเขียนลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปโยงเส้นพร้อมกัน กากบาทออกทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จำนวนค่ะ นั่นแสดงว่าเจ็ด ลบสี่ เท่ากับจำนวนที่ไม่ได้กากบาทคือ สามค่ะ กรอบสิบข้อต่อไปนะคะ จำนวนที่วงกลมมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดค่ะ ลบออกด้วยจำนวนที่กากบาท หนึ่ง สอง สาม คือ สามค่ะ เท่ากับจำนวนที่เราไม่ได้เอาออกไปนะคะ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ห้าค่ะ ต่อไปค่ะ เรามีจำนวนวงกลมอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีอยู่สิบค่ะ จำนวนที่กากบาทหรือนำออกไปนะคะ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีอยู่แปดค่ะ เท่ากับจำนวนที่เราไม่ได้นำออกไปนะคะ มีอยู่ หนึ่ง สอง มีอยู่สองจำนวนค่ะ สิบลบแปด เท่ากับสองค่ะ ต่อไปค่ะ วงกลมในช่องนี้นะคะ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ นำออกไป หนึ่ง สอง สาม นำออกไปสามค่ะ เท่ากับจำนวนที่มีอยู่นะคะ คือ หนึ่ง สอง สาม เหลืออยู่ สามค่ะ ข้อต่อไปค่ะ วงกลมมีอยู่ ขอโทษค่ะ เปลี่ยนเป็นการระบายสีก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีอยู่เก้าค่ะ นำออกไป กากบาทออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ห้าค่ะ เท่ากับจำนวนที่เราไม่ได้นำออกไปไหนคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เท่ากับสี่ค่ะ ให้เด็กๆแสดงการหาผลลบโดยใช้กรอบสิบและเติมคำตอบค่ะ ในข้อแรกนะคะ ห้า ลบกับสาม นั่นแสดงว่าจำนวนที่มีคือ ห้า ค่ะ ให้วาดวงกลมไปทั้งหมด ห้า วงค่ะ เด็กๆอาจจะระบายสีลงไปด้วยก็ได้นะคะ สอง สาม สี่ ห้า นำออกไปสามวง ให้กากบาท ออกสามวงค่ะ หนึ่ง สอง สาม คำตอบที่ได้นะคะ คือ สอง ค่ะ ต่อไปค่ะ แปด ลบกับห้าค่ะ เดี๋ยวเรามาวาดวงกลมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ นำออกไป ห้า ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าค่ะ เหลือวงกลมอยู่ หนึ่ง สอง สาม เหลืออยู่ทั้งหมด สามวงค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งมาให้ครูฟ้าดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
Nothing for good. 永遠なんてないと言い切ってしまったらあまりにも寂しい。